insight NEWS เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS ศุภชัยฉุน ประชาธิปัตย์ เพื่อไทย สกัดร่างพรบกัญชา เหน็บอยากให้แก้ตรงไหนก็ส่งมา โยนคนเล่นเกมการเมืองต้องรับผิดชอบ เตรียมคุกพอไว้ขังประชาชนหรือไม่ เมื่อเวลา 10:15 น. 15 กันยายน 2565 ที่รัฐสภา นายศุภชัยใจสมุทร สส.บัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญ พิจารณาร่างพรบกัญชากัญชง แถลงถึงกรณีต้องถอนร่างพรบกัญชา ออกจากวาระการพิจารณาของสภา เมื่อ 14 กันยายนที่ผ่านมาว่ายืนยันว่าสิ่งที่กมธ.พิจารณามานั้นครบถ้วนแล้ว ป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแก่สังคม ดังนั้นตนต้องถามว่าจะให้ทบทวนเรื่องอะไร เพราะหากนายสาธิตวงศ์หนองเตย สส.ตรังพรรคประชาธิปัตย์ได้อ่านเนื้อหาในร่างพรบก็จะเข้าใจ แต่นี่ไม่ได้อ่านกลับอ้างว่ามีความละหลวม เป็นการกล่าวหาเลื่อนลอย ไม่เอาความจริงมาพูดและบิดเบือน อย่าทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนต้องเสียไป ทั้งที่ตนขอให้พิจารณาก่อนสักมาตรา แล้วค่อยถอนกลับไปพิจารณาใหม่ ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีมาแล้ว แต่เมื่อที่ประชุมให้ถอนเรื่องออกไป ตนต้องยอมรับมติ จากนี้สมาชิกที่เห็นว่าร่างนี้ไม่สมบูรณ์ ขอให้ส่งข้อห่วงใยมาให้กมธ.เพื่อนำไปปรับปรุงและพิจารณาก่อนเข้าที่ประชุมสภาในสมัยประชุมหน้านายศุภชัยกล่าวต่อว่ายืนยันว่าตนไม่ได้ดื้อ เพราะเห็นว่าร่างที่ทำมานั้นสมบูรณ์แล้ว และถ้าถอนออกแปลว่าร่างนี้ต้องไปต่อคิวเข้ามาใหม่ จึงเห็นว่าเจตนาที่ให้ถอนร่าง เพราะไม่อยากให้กฎหมายนี้เสร็จ ทั้งนี้ร่างนี้ไม่ใช่ร่างของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แต่เป็นร่างของสภา เพราะผ่านวาระรับหลักการมาแล้ว และในกมธ.ทั้ง 25 คน พรรคเพื่อไทยมีกมธ.มากที่สุด ส่วนพรรคประชาธิปัตย์มี 2 คน พรรคภูมิใจไทย 2 คน และในร่างไม่พบว่ากมธ.จากพรรคเพื่อไทยแปรยติไว้มากขนาดไหน มาตราใด นายศุภชัยกล่าวว่าหากกฎหมายนี้ไม่สามารถออกมาใช้ได้ สถานการณ์ของกัญชาจะเป็นอย่างที่ข้อห่วงใยที่ท่านอ้าง และหากเกิดอะไรขึ้นท่านต้องรับผิดชอบ เพราะกมธ.บางคนที่อยู่ในพรรคที่อ้างว่าห่วงเยาวชน ก็เสนอให้สูบกัญชาในสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วยซ้ำไป แต่เราไม่เห็นด้วย ดังนั้นขอให้พูดความจริง อย่าให้ผมต้องเอามาแฉ ขอให้หยุดเล่นการเมืองก่อน แล้วมาทำงานเพื่อประชาชน ขอให้ก้าวข้ามการเมือง เพราะเชื่อว่าคนที่ปลูกกัญชาทุกคนจะไม่ได้เลือกพรรคภูมิใจไทย เพราะบางคนเลือกพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือทั้งสองพรรคจะทำให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้ง คนที่ปลูกนับล้านคนกลายเป็นมีความผิดอาญาทันที ส่วนคนกว่า 7,000 คนที่ออกจากเรือนจำต้องกลับเข้าเรือนจำ และยังมีผู้ที่อยู่ในระหว่างดำเนินคดีอีกจำนวนมาก ต้องกลับไปถูกดำเนินคดีอีก จึงขอถามว่าเตรียมคุกไว้พอขังประชาชนหรือไม่ นายศุภชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ